ส่วนมากโรคตาแดงเนี่ยจะเกิดในช่วงฤดูฤดูอะไรนักเรียนว่าลองเดาสิ ฤดูฝนใช่ ต้องนอนกลางมุ้งแล้วก็ ในมุ้งตรงนี้ก็มีพวก ยุงลาย แล้วก็ น้ำขนม อะไรอีกคะ
ถูเนื้อตัวแม่น ด้วยฝ่ามือ
ฝ่ามือถูกัน
ขอบคุณครับด้วย ครับยังไม่ครับไม่ให้นะ เขาจะได้เลยสองแถวนะ สองแถวนะ
อ่าแล้วก็ไปที่ปลายเท้าอันนี้จะ แปด เก้า สิบอ่ะขวาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
พ่อโกหกว่าพ่อไม่ เหนื่อย
That he's not tired.
พ่อโกหกว่าพ่อรวย
He lies
พ่อโกหกว่าพ่อ
that he's not hungry.
พ่อโกหก ว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง
That he has everything.
อยากซื้อไอติมซื้อให้ ไปสมัครงานที่ไหน เขาก็ไม่รับ
ดึงไปเราก็ตามไปกระแทก เห็นไหม แต่ถ้าเรายืนตรงถ้าเรากระแทกไปเราเป็นไง เราคว่ำไหม คว่ำมือเราเพราะฉะนั้นถ้าใช้แบบนี้ เขาจะไม่ใช้กันนะครับครับของนักเรียนเองก็ดีหรือถ้ามันจะพร้อมใช้ก็คือ มันเอาแมกกาซีนเสียบเข้าไปแล้ว แล้วก็กดมีดขึ้นไป แล้วมันเอานิ้วลงเข้าโคไกเมื่อไหร่อันนี้มันพร้อมใช้เมื่อนั้นแล้วเพราะฉะนั้นเวลานั้น
ว่ากุ้งหอยปูปลาแบกว่ายเยียงลุง พายเรือกันมาสองคน พายเรือกันมา
เป็นคนอยู่สิบคนสิบคนสิบคนมีครบทุกชั้น สิบคนมีครบทุกชั้นเอาเลยเอาเลยเอาเลย ใครได้
ใครได้นั่งลงครับใครได้นั่งลงใครได้นั่งลง ใครได้นั่งลง ครบทุกชั้นนะครบทุกชั้นนะ สามสิบห้า
ต่อไปมันเลยหนีต้นสู้
อ้าวหนีต้นสู้อ่ะคนที่สองใช่ไหม
แจกแจก แจกสามรางวัลพอ
ต่อไปรางวัลที่สามครับครูแจกให้เลยแจกให้เลย
ได้ได้ได้
อ่าโอเคนะ โอ้ยรับขนมไม่อั้นเลย อ่า
ผมเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย